ลงหลักที่เป็น A เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่สองค่ะ เว้นช่องนี้นะคะ มาถักตะขอตรงนี้ค่ะ ตรงเกะตัวนี้นะคะ ตะขอด้านหลังนะคะ ดัน ดันลงค่ะ ดันให้เขาลงไปด้านหลัง ดึงสูงหน่อย ปลดสอง ปลดสองค่ะ ตะขอแล้วก็ถักปกติค่ะ นะคะ อันนี้ตะขอนะ อันนี้ถักปกติลงไปตรงนี้ อีกแปดหลักนะคะ อันนี้หลักแรก ถักให้ถึงแปดหลักค่ะ ได้แปดหลักแล้วนะคะ ก็จะถักโซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักนะคะ ลงหลักนี้ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งอีกค่ะ เว้นหนึ่งหลักลงหลักนี้ค่ะ จะทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ตรงในช่องเนี่ยเราก็จะทำเม็ดข้าวโพดค่ะ เพื่อนๆทำเม็ดข้าวโพดในช่องนี้นะคะ ได้เม็ดข้าวโพดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถักหลักปกติลงไปตรงนี้นะ ตรงที่มันแน่นๆเนี่ยนะคะ ถักหลักปกติลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่งนะคะ หลักปกติ โซ่หนึ่ง แทงลงในหลักปกติตรงนี้ แล้วก็เม็ดข้าวโพดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจบตรงนี้ค่ะ มาทวนเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้นี้เราถักเม็ดข้าวโพดตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก F ลงไปในหลักปกติตรงนี้ หนึ่ง โซ่หนึ่ง ข้ามมา F ปกติลงมาในหลักข้างเม็ดข้าวโพดหลักนี้นะคะ ทำเม็ดข้าวโพดในช่อง เสร็จแล้วก็ทำหลักลงมาตรงข้างตรงนี้นะคะ ข้างเม็ดข้าวโพดหลักนี้ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะ เว้นหนึ่งหลัก เว้นหลักนี้ลงหลักนี้ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งอีกค่ะ เว้นหนึ่งหลักลงหลักนี้นะคะ หลักนี้คือหลักที่หนึ่ง เราจะถักไปทั้งหมดแปดหลักนะคะ อันนี้คือหลักที่หนึ่งค่ะ เราถักมาทั้งหมดแปดหลักแล้วนะคะ หลักริมสุดท้ายตรงนี้เราจะทำตะขอค่ะ ดันไปข้างหลังนะคะ โดยการแทงทะลุด้านหลังดันอย่างนี้ค่ะ ดันด้านหลัง ตะขอหลัง ค่ะเรียบร้อย แล้วก็โซ่สองนะคะ เว้นช่องนี้มาลงหลักที่เป็น A ตรงนี้นะคะ ลงหลักนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ เว้นหนึ่งหลักลงหลักนี้ค่ะ ว่าหลุดก่อนนะคะ โซ่หนึ่งเว้นหนึ่งลงหลักนี้ แล้วก็โซ่หนึ่งอีกค่ะ ต่อไปเราจะเว้นหลักนี้เว้นช่องมาทำตรงนี้นะคะ ด้วยการทำตะขอค่ะ ตะขอดันไปด้านหลัง ดึงขึ้นนะคะ ปลดสอง ปลดสอง หลักที่เราทำตะขอ เราจะทำ F บนตัวของหลักตะขอนะคะ แทงลงไปที่ตัวหลักตะขอเลยค่ะ ค่ะ แทงลงไปเลยอย่างนี้นะคะ เกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ปลดทีละสองค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำไปอีกเจ็ดหลักนะคะ หลักที่หนึ่งลงในช่องนี้นะคะ ทำไปทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ หลักแล้วนะคะ หลักนี้เราก็จะทำอีกหนึ่งนะคะ ทำอีกหนึ่ง แล้วก็ทำตะขอนะคะ คราวนี้ไม่ผิดแล้วนะคะ จำได้แล้ว แล้วก็ตะขอค่ะ สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ ปลดทีละสอง โซ่หนึ่งค่ะ เว้นช่อง เว้นหลัก ลงหลักนี้นะคะ โซ่อีกหนึ่งค่ะ ลงเว้นหนึ่ง ลง ลงหลักนี้นะคะ หลัก A นี้นะคะ โซ่สองค่ะ ทำหลักนี้นะคะ ตะขอหลักนี้ค่ะ ดันไปด้านหลัง เกี่ยวผ่าน เกี่ยวผ่าน แล้วก็ถักไปอีกแปดหลักนะคะ หลักที่หนึ่ง ก็คือหลักนี้ มาได้แปดหลักแล้วนะคะ ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะ เว้นหนึ่งหลักถักหลักนี้นะคะ เว้นอีกหนึ่งหลัก เอ้ย โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็เว้นอีกหนึ่งหลักนะคะ เว้นหลักนี้ ลงหลักนี้ค่ะ ต่อไปเพื่อนก็ไปทำ เม็ด ข้าวโพดตรงนี้หนึ่งนะคะ แทงลงในหลักนี้หนึ่ง แล้วก็โซ่หนึ่ง ข้ามมาลงตรงหลักนี้อีกหนึ่ง นะคะ ทำเม็ดข้าวโพดลงหลักนี้ นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เม็ดข้าวโพดที่ไปทำมานะ ก็คือทำเม็ดข้าวโพดในช่อง เสร็จแล้วถักหนึ่งหลัก ตรงกับหลักนี้นะคะ โซ่หนึ่งข้ามมาแทงลงในหลักนี้ เม็ดข้าวโพด แล้วก็ทำอีกหนึ่งหลัก หลักริมริมระหว่างเม็ดข้าวโพดตรงนี้จะแทงยากหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะทำโซ่ หนึ่งค่ะ หลักนี้เว้นนะคะ มาทำอีกหลักหนึ่ง แล้วก็โซ่หนึ่งอีกค่ะ เว้นหนึ่งหลัก ลงในหลักนี้นะคะ หลักนี้นับเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ เราจะถักไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักนะคะ หลักนี้หลักที่หนึ่งนะ ถักมาได้สี่หลักแล้วนะคะ ก็จะจบพอดี อันนี้คือเราทำถูกต้องตามแพทเทิร์นนะ นี่นะคะ เราก็แทง แทงผ่านสองเส้นนะคะ เมื่อกี้นี้เพิ่งทำผิดนะคะ ตรงแถวที่สาม ต้องแทงผ่านสองเส้นนะคะ แทงผ่านเส้นเดียวมันจะจะหลวมค่ะ ต้องแทงแทงผ่านสองเส้นนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ คือจบแถวที่สี่ ทุกครั้งที่มีการจบแถวอะค่ะ เพิ่งจะนับเช็คว่าได้หนึ่งร้อยหกสิบสองหลักหรือเปล่านะคะ เพื่อความชัวร์เผื่อเราดูหลงเนาะ ตั้งแต่แถวที่หนึ่งมาเนี่ยค่ะ ขึ้นตัวกระเป๋าเนี่ย จะได้ร้อยหกสิบสองนะคะ ร้อยหกสิบสอง มาตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวกระเป๋านะคะ แต่ตัวฐานกระเป๋าที่เป็น วงสุดท้ายเนี่ยค่ะ จะร้อยสามสิบสอง ร้อยสามสิบสองหลักนะคะ วงสุดท้าย นี่นะคะ วงสุดท้ายร้อยสามสิบสอง ขึ้นตัวกระเป๋าจะเป็นร้อยหกสิบสองทุกหลัก ต่อไปเดี๋ยวเราไปขึ้นแถวที่ห้ากันค่ะ